สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดต สาม จี้เครื่องรางใหม่เข้ามาปะเราไปดูกันว่ามีจี้อะไรบ้างนะครับผม นี่นะ สาม จี้ใหม่นะครับมีนะครับบัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่และก็อุปกรณ์เขียนแบบกับดักนะครับผมอ่าเรามาดูความสามารถของบัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีกันก่อนนะอ่าเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบหุ่นไล่กานั่นเองนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันหนึ่งคนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันจะเพิ่มค่าบันทางหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์นะจี้นี้นะครับจะมีนะครับสาบหุ่นไล่กามีเชิญแล้วก็เมืองแพงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์นะ มาต่อที่บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่นะครับ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบเป็นหุ่นไล่กานะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันหนึ่งคนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์ขังฟองสบู่ ที่นี้มีสาบเป็นหุ่นไล่กามีเชิญแล้วก็มีขังฟองสบู่นะ ส่วนที่สุดท้ายนะครับอุปกรณ์เขียนแบบกับดักนะเมื่อก่อสร้างสามหลังก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งหยุดยืนนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์ติดตั้งกับดักสปริงว้าวมีเดจี้ดีๆเลยทุกคน วิธีการหานะครับก็ตามหาบัตรเชิญที่น่าสงสัย A สาม ชิ้นและก็ ฟองสบู่ที่น่าสงสัย A บวกสองชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกวัตถุดิบแบบเลือกนะถ้าใครนะครับอยากจะได้ บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีให้แลกอ่านี่นะวัตถุดิบลูกโป่งนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่ให้แลกไอ้วัตถุดิบฟองสบู่นะแต่ถ้าใครนะครับอยากจะได้ อุปกรณ์เขียนแบบกับดักให้มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะตรงพิเศษนี่นะมันมีขายนะครับราคาน่าจะประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น สองร้อย นะ ผมเนี่ยจะสุ่มหาบัตรเชิญ หุ่นไล่กาเศรษฐีส่วนไอดีหลักเนี่ยจะสุ่มหาบัตรเชิญ หุ่นไล่กาฟองสบู่นะครับ อ่ะเริ่มเลยนะ ฟับ ห้าสิบเพชรแรกไม่มีอะไรเอ้าเต็มเหรอ ฟับไอ้บวกเลยไหมยังนะครับยัง อ่าฟองสบู่ A บวกมาแล้วหนึ่ง A บวกเนี่ยต้องหาแปด แปดชิ้นเนาะ ส่วน A นี่ น่าจะสิบสองนะครับ ง่ายไหมเนาะอีเวนต์นี้ <laughs> เฮ้ย ยังไง อ่า เอ นะ พวกบัตรเชิญในอีเวนต์เนี่ย มันน่าจะได้ใช้กระเดทในอนาคตนะครับ แต่ปัจจุบันก็ใช้ได้นะ เอาไปใช้กับไอ้ ผีเสื้อสมุทรอ่ะ อืม อ่า เอ บวกนะครับ คะแนน lucky เต็ม อ๋อ คะแนน lucky เต็ม เอ บวกมาสองชิ้นแล้ว ขาดอีก อ่า หกชิ้น ส่วน เอ นี่ขาดเยอะ ฟับ ฟับอะไรล่ะ <laughs> มาเถอะ คะแนน lucky อ่ะ ช่วยหน่อยเว้ย ช่วยหน่อยเว้ย อืม อือหือ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดี๋ยวขอไป ขายก่อนดีไหม เอ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเต็มรอบเนี้ย เดี๋ยวจะไปขาย ไอ้วัตถุดิบที่ไม่เกี่ยวข้องนะ โชะ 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 เออ ไป ไปต่อตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งพันป่ะ อือหือ ไม่มีอะไร <laughs> อีกบวกไหม เออ สามแล้ว อีกบวกมาสามแล้ว สี่ไหม ไม่สี่ สี่ อ่า สี่แล้ว เฮ้ย <laughs> เอ ไม่ค่อยออกเลยทุกคน เอ นะครับ เอ อืม ไม่มีอะไร ห้าไหม ไม่ห้านะ ไม่ห้านะ ห้าไหม ไม่ห้า แสงมา แสงมา แต่ว่าวัตถุดิบไม่มานะครับ เฮ้อ เราซุ่มไว้ไปไหมเนี่ย <laughs> พักหลังไม่ค่อยออกเลย ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ อ่า พันหกป่ะ อุ้ย พันหกได้ เอ บวก สี่ชิ้น แก้วเลยนะ อืม ไม่มีอะไร อ่า ต่อ ไม่มีอะไร เอ อืม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มาไม่ไม่มาโอ้แสงขึ้นบานเลยแต่ว่าไม่มาเอ้าเต็มอีกแล้วเหรอ เต็มใบไปไหมเนี่ย อือหือกริป <laughs> มาไหมไม่มานะครับไม่มา เออห้าแล้วทุกคนห้าแล้วห้าแล้วหกเลยไหมไม่หกนะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่อ้าวเอมา เออไม่มีอะไร โชะ <laughs> คลิป โชะเอ อืม เอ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  ถ้าใครไม่รีบรอเวอร์ชัน dark ก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหม ผมเนี่ยทำมารีวิวนะครับทำมารีวิว อืม ถ้าให้เลือกสักจี้หนึ่งนะในอีเวนต์เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเลือก บัตรเชิญหุ่นเล็กกาฟองสบู่นะ หรือไม่ก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นอ่ะถ้าใครยังไม่มีอ่ะ เออเบรกก่อนไหมเดี๋ยวไปเช็คเช็คของก่อนปั๊บ ไปเช็คของก่อน ตอนเนี้ยได้ A บวกมาห้านะขาดอีกสาม A บวกในขาดสามส่วน ไอ A เนี่ยขาดเยอะเลยทุกคน ถ้าใครสะสมอะไรเนี่ยกระเป๋าใส่เหรียญครบห้าชิ้นก็จะแลกเพชรได้หนึ่งร้อยว้าวอีเวนต์นี้เหมือนจะใช้เพชรแล้วได้เพชรคืนด้วยใช่ไหม เฮ้ย <laughs> เอาใจสุดๆเอาใจสุดๆอ่า อ่าเดี๋ยวไปขายวัตถุดิบที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งก่อน โอเคไปสุ่มต่อ อืม ไง เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เอ เออ เอทยอยมาแล้ว เอบวกไหมไม่บวก ไม่มีอะไรออกเลย เอ เอบวกต้องมาแล้วเออหกแล้วหกแล้ว เอบวกขาดอีกสองนะ เอ เริ่มหลั่งไหลมาแล้ว เริ่มจะหลั่งไหลกันมาแล้วเอบวกไหมไม่มา ไม่มา อืม ผ่านเมื่อไหร่เนี่ยสามพัน สามพันหนึ่งร้อยเฮ้ยสามพันหนึ่งร้อยได้เอบวกหกอัน ใช้ได้เลยเนี่ยทุกคน เหมือนจะง่ายปะ <laughs> เหมือนจะง่ายใช่หรือไม่ ก็สมควรให้ง่ายเถอะมันไม่ใช่จี้ดาร์กซะหน่อยนะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต่อ เอ ไม่มีอะไร เฮ้ยเอบวกอีกสองอันนะทุกคน อืม อย่ายากเลยอย่ายากเลย อย่ายากกับเราเลยเราอยากจะเอามารีวิวยังไม่มานะครับยังไม่มาเอ้ยอยู่ดีหายไปเฉยเลย A บวกอะ แรกๆเหมือนจะดูดีนะเนี่ย หลังมาไม่ออกเลย ไม่บวกนะ มาเถอะไม่มา ไม่มาเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ เปิดคะแนนลัคกี้เสร็จจะไปภาษาอินโดแล้ว ไม่มีอะไร ผมขอเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมานะเดี๋ยวเราไปเช็คของกันก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับขาด A สามชิ้นขาด A บวกสองชิ้นนะไป ไปซุ่มไปซุ่ม A บวก A บวกอีกสองชิ้นโชะแสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น โชะแสงขึ้นแต่ว่าเป็นแสงสีทอง แสงไม่ขึ้น A ก็ไม่มา แสงขึ้นแต่ว่าชื่อไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้น แสง S ด้วย <laughs> ชื่อไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ขาดอย่างละสองแล้ว เฮ้ยชื่อขึ้นหน่อย โอ้โห A ครบแล้วนะครับ A ครบแล้ว อืมเดี๋ยวไปขายก่อน ฟับฟับฟับ ฟับฟับฟับเต็ม <laughs> เออ ไม่ใช่ไม่ใช่หมดแล้ว ชื่อไม่ขึ้นนะแสงมาแต่ชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้นเลยเพราะว่าแสงไม่ขึ้น อ่าแสงขึ้นแต่ชื่อไม่มานะเฮ้ย <laughs> ภาษาให้ดู ไม่เอาอะไรเลยเหรอ อืม คะแนนลัคกี้ก็เงียบเลยนะ เหมือนจะดูดีนะ พันแรก A บวกมายังเยอะ <laughs> หลังๆมาไม่ออกเลย อืม เอ อืม ไม่มีอะไรเลยแนนลักกี้ อ่าแสงมาแต่ชื่อไม่ขึ้นนะ แสงไม่มา แสงไม่มา ได้กระเป๋ามา ชื่อไม่ขึ้น กลิบ กลิบ เฮ้ย อินโดไม่ให้โชคเลยว่ะ เต็มกันแล้ว เฮ้ย ห้าพันแล้วทุกคน โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นนะกลับบ้านแล้วเถอะว่ะ เออชื่อขึ้นว่ะนี่ชื่อขึ้นละชื่อขึ้นละ แสดงว่าได้จะได้หนึ่งอันนะ เหลือหนึ่งอัน โธ่พอบอกจะกลับให้เราเลย อืม มาหน่อย คะแนนลัคกี้นะฮะ คะแนนลัคกี้ไม่ให้ A บวกเลยนะ ต่อ อีกแค่อันเดียวใช่ไหม แค่อันเดียวอีกแค่อันเดียว อืม มาไหมไม่มานะ แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าชื่อไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น อ่า ชื่อไม่ขึ้นนะ โอ้ยกิบเลย อ้ายอย่างเงียบลูกเอ โห มาเถอะอันสุดท้ายอ่ะ แสงขึ้นนะชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะ แสงขึ้นชื่อไม่ขึ้น เปิดในลักกี้กัน ไม่ได้อะไรเลยในลักกี้เอาเต็ม อ่าต่อ มายังยัง โอ้ยไปขาย วัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทิ้งก่อน อืม โดนไปแล้วหกพันทุกคน หกพันหกพัน แสงไม่ขึ้นเลยนะ แสงไม่ขึ้น <laughs> เอ้ยชื่อไม่ขึ้นนะแสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้น อืม โอ้ยอมยอมยอมเดี๋ยวไปสุ่มภาษาไทยเถอะ ขอเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน สุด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  ผมกลับมาที่ภาษาไทยละไปสุ่มต่อนะครับขาด A บวกอีกหนึ่งชิ้นทุกคน ไปอินโดได้แค่ชิ้นเดียวเอง แสงไม่ขึ้นนะ มาไหมไม่มานะครับยังไม่มาแสงไม่ขึ้น มาไหมเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห ภาษาไทยก็ออกดีจะดันด้นไปอินโดทำไม <laughs> เออ อ่ะตอนนี้ครบแล้วนะครับ อ่าปั๊บ นี่นะรับ หนึ่ง สอง สาม ช่องลูกบาศก์เต็มใช่ไหมช่างมันรับ ฟับอืม อ่า ได้แล้วนะครับ หมุนหมุน หมุน หมุน อ่า อ่าอะไรล่ะ อ่ามีให้เลือกไอเนี่ยลูกโป่งกับอ่าปืนฟองสบู่เนาะ ถ้าจะเอาบัตรเชิญอ่า บัตรเชิญหุ่นไล่กามหาเศรษฐีใช่ไหมเอานี้ให้เลือกอันเนี้ยให้เลือกลูกโป่งปาร์ตี้แต่ถ้าอยากจะได้บัตรเชิญขังฟองสบู่ก็นี่นะเอาขังฟองสบู่นะผมจะเอาไอ้มาสิมหาเศรษฐีนะไอ้เมืองแพงร้อยห้าสิบเปอร์ รับ ฟับ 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 อืมไปทีนี้เราไปแลกกัน บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีเออรับ อ้าวหรือถ้าใครอยากจะแลกรองเท้ายูนิคอร์นก็แลกได้นะว้าจี้นี้ดีนะครับจี้นี้ดีอ่ามา บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีอ่าโชว์ ปั๊บ มีของแถมให้ไหม อ่า นะเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงอีเวนต์โบนัสใช่ไหมอ่า นี่นะรับแล้วไม่หายนะครับรับแล้วไม่หายนะแสง ยกเลิกกักขังฟองสบู่ ฟับอืม เอาไปรีใส่เลยดีนะยกเลิกกักขังฟองสบู่เนี่ย ขอเช็คก่อนนะ <laughs> ผมจะรีใส่อะไรดี อ่า ผมรีใส่นี่ดีไหม อ่ะผมเดี๋ยวผมจะรีใส่โดนไดเมนชั่นแล้วกันนะ รวม โดนไดเมนชั่นใช่ไหมถอน ปั๊บ อ่า ยกเลิกกักขังฟองสบู่มีอะไรมั่งอ่ะ มีอ๋อ ยกเลิกกักขังฟองสบู่นี่ก็เจาะฟองเนาะเจาะฟองยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า เอาเลยไหม เอาเลยเอาเลยโชว์ กี่เปอร์ โชว์ยี่สิบห้าเปอร์ <laughs> อ่ะอีเวนต์นี้ใครอยากได้จี้อะไรก็จัดกันเลยนะครับขอให้หมดกันน้อยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย